สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ ปี้ๆ อ้ายครับผม วันนี้เฮากลับมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ <laughs> สำหรับแลงนี้นะครับ เฮาจะมารังสรรค์เมนูในส่วนของเป๋นเมนูต๋ามฤดูกาลเนาะ คือช่วงนี้ก็ประมาณว่าฝน เปิ้นฮ้องว่ากำลังเริ่มเข้าหน้าฝนหรือเปล่าก็บ่แน่ใจ๋นะครับ คืออาจจะเป๋นฝนตี้ว่าเป๋นพายุนะครับ เฮาก็มีกบมีเขียดตี้มานำเสนอเมนูหื้อปี้ๆ อ้ายได้ผ่อได้กอยนะครับ วันนี้เฮาจะมาแก๋งเขียดกั๋นนะครับ ท่ามกลาง โอ้ สถานการณ์บ่าเดี่ยวนี้บ่ค่อยดีนะครับเนาะ เรื่องของโรค ก๋าน อะหยังเฮาเปิ้นฮ้องว่า ในเรื่องของโรคติดต่อ โรคระบาดนะครับเนาะ ก็โควิดนะครับ มันก็ช่วงนี้ก็อยู่บ้านอยู่หยังเนาะ ปี้อ้ายเนาะ โอ้ ก็ผมก็เสพข่าวตึงวันนี้ก็ โอ้ ฮู้สึกว่าแบบโรคนี้มันค่อนข้างรุนแรงขึ้นทุกวันละนะครับ จะใดก็ปี้ๆ อ้ายๆ ก็ดูแลตั๋วเองตวยนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแอ่วผ่อวิถีนะครับเนาะ ห่างหายกั๋นไป 2-3 วันละนะครับ เฮาก็มาคลายเครียดกั๋นพ่องนะครับ <laughs> อาจจะบ่คลายเครียดเนาะ เครียดเรื่องโควิดมาละ มาแอ่วผ่อตางวิถีแล้วนะครับ วันนี้เฮาจะแก๋งเขียดนะครับ ส่วนผสมมีหยังกั๋นปะล้ำนะครับ แนะนำรวบๆ ไปเลยนะครับ มีหอมขาวนะครับ หอมแดง จะไคร้ ข่านะครับ อันนี้บะแคน กะปิ แล้วก็พริกแห้งนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่ความชอบของปี้ๆ อ้ายๆ นะครับ เฮาจะใส่นักก็ได้ ถ้าเฮามักเผ็ดเนาะนะครับ ตังเพะจะเอาไปลอยในน้ำเดือดก็คือบักขวง อันนี้เนาะ บักขวงนะครับ นี่ บักขวงตี้เฮาเอากิ๋นกับยำหน่อนั่นนะครับ เฮาจะเอาไปลอยในน้ำเดือดไป เวลาเฮากิ๋นเนี่ย มันจะแบบเวลาขบใส่เนี่ย อื้อหือ มันจะเผ็ดแสบร้อนไปหั้นอย่างนะครับ ตังเพะก็จะเป๋นใบบักกูดนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยเนาะนะครับ หอมป้อมเป้อเฮานะครับ ตังเพะก็จะเป๋นอูมามินะครับ แล้วก็ประคองด้วยรสดีนะครับเนาะ แล้วมีแหมอย่างหยังก่อครับ ปี้อ้าย อันนั้นหยังก่อ ผักป้อมใบหอมนะครับ แม่บ้านก่ำลังไปซื้ออยู่นะครับ อ้าว เดี๋ยวเฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นเลยนะครับ ปี้ๆ อ้ายครับผม อ้าวครับ ตะกี้สุมาเต๊อะครับ ปี้อ้ายครับผม น้องบ่าวลืม หยังก่อ ชุดเครื่องเทศนะครับ หนึ่งซอง 5 บาทนะครับ ใส่ไปหมดเลยเด้อครับ ปี้ๆ อ้ายครับผม เฮาจะโขลกไอ้ตี้เปิ้นว่าหยังก่อ ตี้เปิ้นละเอียดยากก่อนนะครับ เฮาจะโขลกจ๋นแบบบ่หื้อมีกากเลยนะครับเด้อ พอดี เนี่ย หมู่ชุดเครื่องเทศนะครับ ถ้าเปิ้นเป๋นกากเป๋นหยัง เวลาเฮากิ๋นเนี่ย มันจะบ่ได้อรรถรสเนาะนะครับ มันเวลามันลอยในน้ำ มันก็ มันเหมือนมันเป๋นกาก มันดูสีท่าบ่น่ากิ๋นนะครับ เฮาก็จะโขลกกั๋นเลยนะครับ เอาละเอียดละเอียดเนาะ ปี้อ้ายครับผม ก็เยียะไปนะครับ เยียะกิ๋นนะครับ บ่ต้องฟั่งนะครับ <laughs> เอ้ย อ้ายเฮ้ยนะ ต๋อนนี้ยังแบบ อย่างใดล่ะ ตี้เฮาเกริ่นไปในข้างต้นว่า เอ๊ะ เป๋นช่วงของโรคระบาดไอ้เนี่ย แต่มันเฮามานอนกึ๊ดผ่อ เอ๊ะ บ่าเดี่ยวนี้เฮาติดละกาเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้นะ แต่บ่ติดนะครับเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะครับ เป๋นบุคลากรทางก๋านพงก๋านแพทย์นะครับ โอ้ ผมก็ จริงๆ อะ ผมก็บ่กั๋วนะครับ คือเฮากั๋วเฮาเป๋นแล้วเฮากั๋วจะเอาไปติดลูกน้อยนะครับ นั่นเนาะครับ โอ้ มันก็ ทุกวันนี้ก็พยายามอยู่บ้านนะครับ ผมไปเจออย่างก็ข้อความข้อความนึ่งนะครับ คือประมาณว่าแบบ แกอู้ประมาณว่าแบบ หื้อเปิ้นฮ้องว่าใดอ่ะ ใส่แมสหมั่นล้างมือนะครับ แล้วก็เปิ้นหื้อตั้งข้อสันนิษฐานไว้เลยว่า ถ้าสมมุติเฮาเจอใผเนี่ย หื้อแบบว่าประมาณว่า หื้อแบบว่าคนนั้นเนี่ย เป๋นคนตี้ว่าสมมุตินะครับ เป๋นคนตี้ติดเจื้อโควิดอี้เนาะครับเนาะ จะเอี้ยนครับ มันจะทำหื้อเฮาแบบคอยระวังตั๋วเฮาอยู่ตลอดนะครับ นั่นเนาะครับ <laughs> เอ้ย อ้ายเนาะ สู้ๆ ครับผม สู้ทุกท่าน ต๋ามน้ำพริกกั๋นนะครับ <laughs> อ้าว กำนี้เฮาโขลกละเอียดละกา เฮาจะใส่บ่าแควนนะครับ ใส่บ่าแควนลงไปเลยนะครับ ใส่หมดเนี่ยนะครับเนาะ โอ้ ปี้อ้าย ถ้าจริงๆ แล้วต้องใส่กำอันนะครับ ใส่กำอันแล้วก็ค่อยโขลกเอา อันนี้ดีกว่า ปี้อ้ายผ่อเมินเหมาะ เดี๋ยว โอ้โห มันอย่างบ่ใส่แต่เร็วแต๊เร็วว่านะครับ มันก็มีหลายคน <laughs> ตั้งแต่นี่เฮา ก็ฮ้องว่าใดอะ ขยะเร็วๆ นั่นน่ะนะครับ เพื่อปี้ๆ อ้ายๆ บ่ได้หันความละเอียดนะครับ บางท่านบางคนก็อยากใค่เร็วๆ เนาะ บางเตื้อเฮาดูในยูทูบนะ เอ้ย เปิ้นหยังมาเยียะเร็วๆ อะ เฮาใค่เยียะกิ๋นบ่าดิดบ่าเดี่ยวนี่ละนะ เอ้ยเนาะครับเนาะ มันก็มีหลายอย่างนะครับ มันก็เลย นั่นเนาะ ต๋ามนั้นนะกะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาโขลกเครื่องเคียงเฮาหื้อละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกั๋นนะครับ ครับ จากนั้นเฮาก็ตั้งน้ำมันหื้อเดือดนะครับ แล้วเฮาก็จะใส่พริกแก๋งตี้เฮาโขลกละเอียดไปแล้วนะครับ ลงไปคั่วก่อนเลยนะครับ ปี้อ้ายครับผม <laughs> พริกแก๋งนี่ต้องแบบโขลกละเอียดละเอียดเด้อปี้อ้ายครับผม มันจะ เดี๋ยวผมอุบไปนะ มันจะออกรสออกชาติได้มาเต็มที่นะครับ ครับผม ปี้ๆ อ้ายครับผม สุมาเต๊อะครับผม พอดีตะกี้ผมลืมกดเรคคอร์ดเนาะ ลืมกดอะหยังก็ กดตี้ว่าถ่ายวิดีโอนะครับ แต่คือขั้นตอนตี้ผ่านมาตะกี้ก็คือแบบเฮาคั่วพริกนะครับเนาะ แล้วก็เฮาเอาคั่วพริกหอมๆ แล้วเฮาก็เอาวัตถุดิบเฮาก็คือเขียดนะครับ ลงไปคั่วนะครับ คั่วสักพักนึ่งเฮาก็เติมน้ำนะครับ ก็จะได้หน้าต๋าเป๋นประมาณนี้นะครับเนาะ ปี้อ้าย <laughs> น้องสุมาเต๊อะนะครับ ถือว่าแน่นอนครับ เอ้ย ได้เหียนะครับ เฮาก็หลังจากตี้เฮา คั่วพริกเสร็จแล้วเอาเขียดใส่คั่วไปสักพักแล้วก็เราก็เติมน้ำล้างครกลงไปแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็อ่อมไว้สักพักหนึ่งประมาณสัก10 นาทีนะครับ ปี้ๆ อ้ายเนาะนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับผม จะเฮาก็จะปรุงรสเลยนะครับ ตะกี้น้องบ่าวชิมไปแล้วรอบละ มันรสชาติจะได้ละ มันจะจ๋างแค่เก็มครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มรสดีนะครับเนาะ แต่สำคัญสุด เราเพิ่มอูมามิไปก่อนเลย ชอบเยอะใส่เยอะเลยนะครับเด้อ ใส่หน่อย โอเค จากนั้นเราก็จะคนๆๆ แล้วลองชิมนะครับ นะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ จริงๆ หน้ามันจะแดงแบบ แดงแบบเจี๊ยบๆ แบบน่ากินนะครับ พอดีมันมีแฟตนะเนาะ ปี้อ้ายเนาะ น้องบ่าวขอจิ้มหัวกำเต๊อะ จางยังไปพ่องนะครับ รสชาติมันไล่ การันตีเลยสูตรนี้ น้องจะใส่รสดีไปเลยนะครับ ปี้อ้ายครับผม เติมรสดีลงไป เพิ่ม ตัวห่อปรุงรสนะครับ ให้กลมกล่อมนะครับ เห็นไหม เอ้า เอ้า กำนี้ละ คือช่วงนี้ก็ปรุงรสแค่ประคองหื้อเปิ้นเก็มเปิ้นหยังก้า หื้อได้พอดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคละนะครับ อ้าว จากนั้นน้องก็จะใส่เคี่ยง อย่างว่าคือห้องเคี่ยงเคียงเปิ้นนะครับ มีตึงผักป้อมใบหอมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็บะขวางนะครับ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความเผ็ดแสบร้อนให้เมนูของเรา โอ้โห ปี้อ้ายครับ เวลาผักโดนอันนี้มันหอมมากเลยครับเนี่ย นี่ เสร็จพิธีครับผม นี่นะครับ นี่ โอ้โห เป็นไงครับ แกงอ่อมเขียดเฮานะครับ ปี้ๆ อ้ายท่านใดตี้ว่าเปิ้นบ่กินก็ถือว่ามาแอ่วผ่อกั๋นนะครับเนาะ ปี้อ้ายครับผม ครับ จะได้น้องขอฝากนะครับ สำหรับเมนูมื้อนี้นะครับ วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประการใด <laughs> ผิดพลาดแต๊ๆ นะครับ ตะกี้เนาะ น้องก็ขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ